ครับ ก็ขอสวัสดีนะครับ พี่ป้าน้าอาลูกๆหลานๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ บุญร่วมมีดหมอนะครับ ก็ได้มานำเสนอนะครับ มีดหมอหลวงพ่อเดิมสองเล่มนะครับ เรียกว่าเป็นมีดยุบกลางนะครับ ทั้งสองเล่ม ด้ามงา ฝักงานะครับ เป็นมีดพกพาขนาดเล็กนะครับ ความยาวรวมด้าม 9 นิ้วนะครับ เราก็มาดูนะครับ เล่มแรกกันนะครับ คนที่มาใหม่ๆก็นะครับ ดูนะครับ ศึกษานะครับ เรียนรู้นะครับ ดูเยอะๆ ดูมากๆนะครับ หลายๆช่องหลายๆท่านนะครับ จะได้เข้าใจนะครับ แล้วก็ค่อยตัดสินใจนะครับ เพราะว่าด้ามงาฝักงานั้นนะครับ จะมีราคาสูงกว่าด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ด้ามไม้ฝักไม้นั้นเป็นมีดยุบต้นนะครับ อันนี้มีดยุบกลางนะครับ ถูกวางรูปแบบขึ้นมานะครับ เมื่อก่อนนี้สมัยนั้นนะครับ สมัยก่อนผู้เฒ่าผู้แก่นั้นนะครับ เป็นมีดยุบต้นนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้ใช้งานอย่างสมบุกสมบันนะครับ พกพาทุกวันอะไรงั้นนะครับ แต่ด้ามงาฝักงาอย่างนี้นะครับ ของมีค่านะครับ ด้ามงาฝักงานะครับ ดูงาก็ฉ่ำอย่างนี้นะครับ งานะครับ นี่นะครับ รอยลั่นรอยร้าวนะครับ นี่นะครับ มีดยุบกลางนะครับ ก็จะถูกวางรูปแบบขึ้นมานะครับ แหวนรัดกล่อนมีดตรงนี้นะครับ จะเป็นนาคนะครับ นี่นะครับ เป็นนาคนะครับ แล้วก็มีแหมเส้นเล็กๆนะครับ เป็นเงินนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ สมบูรณ์นะครับ งานสวยครับนะครับ นี่นะครับ เป็นเงินนะครับ เส้นเล็กๆนี่นะครับ นี่นะครับ ขออภัยครับ นี่นะครับ งาฉ่ำเหมือนน้ำผึ้งอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ดูเส้นแหมนะครับ เส้นเล็กๆนะครับ เอามาเรียงร้อยใส่กันอย่างนี้นะครับ ทำมาจากเครื่องนะครับ นี่นะครับ ดูการเชื่อม รอยเชื่อมนะครับ ฝีมือปราณีตแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้มี9เส้นนะครับเรียกว่าแหม79นะครับตรงนี้มี7เส้นนะครับนี่นะครับแหม79นะครับ นี่นะครับเส้นที่8อย่างนี้นะครับนะครับ นี่นะครับมีลูกศรไข่ปลา อย่างนี้นะครับ สวยงามมากนะครับมีดเล่มนี้สมบูรณ์นะครับนะครับเจ้าของเขารักษานะครับ เก็บสะสมรักษานะครับ ท่านผู้ใดจะเอาไปสะสมรักษาต่อนะครับ ก็โทรมาพูดคุยกันนะครับที่เบอร์ 088 586 1329 นะครับนะครับดีนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ บูชาเล่มเดียวจบนะครับนะครับพกติดตัวใส่กระเป๋าสะพายติดหน้าอกนะครับทุกวันนี้นะครับนะครับ ดูด้ามงานะครับนะครับโอ้โหสวยครับ นี่นะครับ เรามาดูภายในกันนะครับนี่นะครับโอ้โหดูนะครับ งานะครับโปร่งโล่งอย่างนี้นะครับนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากนะครับ นะครับ เรามาดูบนใบมีดกันนะครับนี่นะครับลายเสมา ใบโพอย่างนี้นะครับ นะครับนี่นะครับเป็นฝีมือของช่างสอนนะครับนะครับ นะครับนอกจากจะดูเนื้องาดูเนื้อเหล็กแล้วนะครับ ก็ต้องมาดูศิลปะการตอกนะครับลาย เหล่านี้นะครับของช่างนะครับนี่นะครับ นี่นะครับดูเขารักษานะครับ นะครับในคราบใครในร่องนี้นะครับนะครับ สวยครับ สวยสมบูรณ์นะครับเขารักษากันนะครับเอาน้ำมันนะครับทาไม่ให้สนิมมันขึ้นนะครับ นี่นะครับ เฉพาะใบนี้5 นิ้วนะครับนะครับ ยาวรวมด้าม9 นิ้วนะครับนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ลายเสมาใบโพนะครับ นี่นะครับโอ้โหนะครับสวยงามนะครับมีดเล่มนี้นะครับ เราก็มาดูอีกหนึ่งเล่มนะครับนะครับ เล่มนี้นะครับ ก็สวยไม่แพ้กันนะครับนี่นะครับ ดูครับงา ลั่นล้าวนะครับโอ้โหนะครับสวยงามมากเลยนะครับ นี่นะครับงาฉ่ำอย่างนี้นะครับถูกจับถูกถูบ่อยๆนะครับ นี่นะครับ กลั่นรัดแหวนรัดตรงนี้นะครับก็เป็นนาคเหมือนกันนะครับแม้7 9เหมือนกันนะครับนี่นะครับตรงนี้7เส้นตรงนี้9เส้นนะครับนี่นะครับ ดูครับเงินสวยงามนะครับนะครับงาก็ฉ่ำเหมือนกันนะครับนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ นี่นะครับ ยาวเท่ากันนะครับ รวมด้าม 9 นิ้ว เฉพาะใบ 5 นิ้วนะครับ นี่นะครับ มีดเล่มนี้เรียกว่าลายน่องสิงห์นะครับ โอ้โห นะครับ ดูภายในนะครับ ครับ โล่งโปร่งเหมือนกันนะครับ เก่านะครับ นี่นะครับ ท่านที่มองหาอยู่นะครับ อยากจะได้มีดหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็แนะนำนะครับ สองเล่มนี้นะครับ สวยงามนะครับ แบบนี้เขาเรียกว่าสามร่องนะครับ หนึ่งร่อง สองร่องนะครับ สามร่องนะครับ นี่นะครับ ลายกนกดอกไม้สวยงามนะครับ นี่นะครับ ลายน่องสิงห์นะครับ ลายน่องสิงห์แบบนี้นะครับ ก็ต้องฝีมือของช่างฉิมนะครับ นี่นะครับ เรียกว่าเป็นช่างคู่บารมีของหลวงพ่อเดิมเลยนะครับ ช่างฉิมช่างสอนนี่นะครับ นะครับ ตอกลายน่องสิงห์นะครับ ให้กับทางวัดหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ โอ้โห สวยงามมากนะครับ เฉพาะใบ 5 นิ้วนะครับ เหมือนกันนะครับ ยาวรวมด้าม 9 นิ้วนะครับ นี่นะครับ โอ้โห นะครับ ด้ามงา ฝักงา ทั้งสองเล่มวันนี้นะครับ เป็นมีดพกพาขนาดเล็กนะครับ ท่านใดสนใจเล่มไหนนะครับ ก็โทรมานะครับ ที่เบอร์ 0885861329 นะครับ ความยาว 9 นิ้วเท่ากันนะครับ ช่างฉิมกับช่างสอนนะครับ ท่านที่เข้ามากันใหม่ๆ นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์ กดไลค์ กดติดตามนะครับ เผื่อคลิปข้างหน้านะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ท่านที่จะโทรมาปรึกษาพูดคุยให้คำชี้แนะนะครับ ก็โทรมาที่เบอร์ 0885861329 นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ